นะครับ ตอนนี้ขบวนของท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับนะครับ ได้เดินทางมาถึง นะครับ ตอนนี้ขบวนของท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับนะครับ ได้เดินทางมาถึงเทศบาล
สวัสดีค่ะมดกันตะวันนะคะ เบอร์1นะคะ วันก้อนมดมาท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะอยู่บนรถคันนี้นะคะข้อพี่น้องนะคะ เป็นพลังนะรถเก๋งก็เปิดกระจกมายกมือให้กันนะคะขอบพระคุณมากมากโอ้โหร้อนกันแย่เลยขอบคุณนะคะ โมดมายื่นกลางแดดเลยขอบคุณมากมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะอ้ำมาเจ้าโปค่ะพอค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อ้ำมาเจ้าโปนะคะอยู่ไกลๆทวานเชิญนะคะพ่อขาขอบคุณค่ะขอบคุณมากแม่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ถ้าว่างไปอ้ำมาโจโปนะขอบคุณนะคะสตาร์วอลขอบคุณค่ะ ถ้าไข่วังทางโกตาโกยีสายกว้าเลยนะคะโกตาโกยีขอบคุณค่ะฝากด้วยค่ะขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวท่านอภิสิทธิ์ไปไหว้พระที่อ้ำมาโจโปนะคะกลับรถ
คุณทุกท่านครับที่มาให้การต้อนรับผมพรรคประชาธิปัตย์และมดกันตะวันอย่างอบอุ่นครับ
พี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้ ขอกราบขอบพระคุณ ทุกท่านจริงๆที่มาเป็นกำลังใจ ให้กับผมให้กับกันตะวันให้กับพรรคประชาธิปัตย์นะครับ
วันนี้ตั้งใจมาที่พังงาใช้เวลาทั้งวันนะครับที่พังงาในวันนี้ เบื้องต้นมากราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่ให้การสนับสนุนการทำงานทางการเมืองของผมมายาวนานและให้การสนับสนุนและเป็นพลังสำคัญ ให้ผมให้กันตะวันให้พรรคประชาธิปัตย์เข้าไปทำหลายสิ่งหลายอย่างทั้งสำหรับพี่น้องที่นี่และพี่น้องทั้งประเทศนะครับ วันนี้ ดีใจครับที่เห็นพี่น้องที่มีความรู้สึกผูกพันกันเราอยากให้นักการเมืองดีๆอยากให้พรรคการเมืองที่เป็นหลักให้กับประชาชนได้มีโอกาสเข้าไปทำงานในสภาผู้แทนราษฎรนะครับหลังวันที่ 14 นี้ก็อยากจะให้กันตะวันนั้นได้กลับเข้าสู่สภาเป็นตัวแทนของพี่น้องทำงานด้วยความขยันขันแข็งเหมือนเดิมและก็จะมีการเติบโต สะสมประสบการณ์และบารมีทางการเมืองเพื่อทำสิ่งดีๆยิ่งขึ้นไปอีกให้กับพี่น้องชาวพังงา แม้ว่าผมไม่ได้ลงสมัครรับเลือกตั้ง แล้วก็4 ปีที่ผ่านมาไม่ได้มีตำแหน่งใดๆผมยืนยันได้ว่ากันตะวันของพี่น้อง ตั้งใจเอาใจใส่ ในการทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนที่ทราบเพราะว่าผมไม่อยู่ในการเมืองแล้วแต่กันตะวันโทรหาผมเพื่อขอคำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องปัญหาต่างๆของพี่น้องอยู่เป็นประจำนะครับเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องได้สนับสนุน คนที่พี่น้องสร้างขึ้นมาทางการเมืองอีกคนหนึ่งที่เป็นคนคุณภาพเป็นสสที่พี่น้องภาคภูมิใจได้นะครับวันที่ 14 นี้ก็ขอโอกาสให้กับผู้สมัครหมายเลข 1กันตะวันนะครับและพรรคประชาธิปัตย์หมายเลข 26 ครับกราบขอบพระคุณครับ